รถพระที่นั่งเลขทะเบียนรยล 1 หนึ่งในรถพระที่นั่งที่หายากที่สุดในโลก เป็นรถยนต์ยี่ห้อเดมเลอร์ รุ่นเดมเลอร์ DE 36 ปี 1946 เดมเลอร์ DE 36 ปี 1946 เป็นรถยนต์ที่ถูกผลิตในประเทศอังกฤษ โดยบริษัทเดมเลอร์คอมพานี ซึ่งมีการเปิดตัวครั้งแรกที่กรุงลอนดอนในปี 1896 โดย H.J. ลอสัน และต่อมาได้เปลี่ยนฐานการผลิตไปที่เมืองคอนเวนทรี เดมเลอร์ DE เป็นหนึ่งในตัวถังซีรีส์ในตำนานที่ถูกผลิตขึ้น โดยเดมเลอร์คอมพานีในช่วงปี 1946 ถึงปี 1953 โดย DE นี้ใช้เครื่องยนต์ 36 8 สูบแถวเรียงมีตัวถังที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และแพงที่สุดของเดมเลอร์ในเวลานั้น สำหรับรถยนต์พระที่นั่งนี้เป็นรุ่นพิเศษ ที่มีการจำหน่ายหรือมอบให้พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้น ซึ่งนอกเหนือจากพระราชวงศ์ในประเทศอังกฤษ ก็จะมีพระราชวงศ์ในประเทศ อัฟกานิสถาน เอธิโอเปีย เนเธอร์แลนด์ โมนาโก ซาอุดิอาระเบีย และในประเทศไทยก็คือในหลวงเท่านั้นที่ทรงใช้ หลังจากปีค.ศ. 1953 จึงยกเลิกการผลิตไป นับได้ว่าเป็นรถที่ทรงคุณค่า หายากและไม่สามารถประเมินค่าได้ รถยนต์พระที่นั่งที่รยล 1 เดมเลอร์ DE 36 ปี 1946 เป็นรถยนต์พระที่นั่งหลักในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งปัจจุบันเป็นรถพระที่นั่งในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว